บรรดาท่านพระภิกษุสุภเนรทั้งหลายและบรรดาท่านพระโยคาวาจรทั้งหลายบัดนี้เวลาที่จะเจริญพระกรรมาฐานใกล้เข้ามาแล้วและเวลานี้เป็นเวลาที่บรรดาท่านทั้งหลายจะเพึงได้รับฟังประวัติของบุคคลตัวอย่างซึ่งมีมาในพระธรรมบทขุเทกนิกาย โดยเฉพาะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเขาพระรวัติือื่อตามพระบาลีที่บอกพระรวัตตาเทระที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปรารภถึงเรื่องที่แล้วมาได้อ่านได้ผ่านมาว่าในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าได้สเสด็จไปรพร้อมวิริพิสุ์สงห้าร้อยรูป เพื่อเยี่ยมพริวัดที่ป่าตะเคียนหรือว่าป่าตะแกแต่ว่าในขณะที่ไปพริวัดได้ดินามิตรสถานที่ต่างๆด้วยน่จของลิ์นี่ความจริงท่านเป็นเด็กเพอ,อายุเจปีแล้วก็ได้รับฟังคำสั่งสอนขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร วัดที่ใกล้ๆบ้านของท่านแต่ความจริงคราวนั้นก็ยังไม่ทราบว่าพราะองค์นั้นชื่อว่าอะไรแต่ว่าในวัดนั้นท่านมีพระอาหารหันต์ทางวัดท่านพยายามอสอนวิธีรัดแบบย่อให้แก่สมณเนรีวัตะในที่สุดท่านฟังกรรมฐา,านย่อตั้งแต่ต้นจนถึงอรหัตผล ท่านเข้าไปในป่าฝึกฝนจิตของตนด้วยตนเองในที่สุดก็ได้บรรลุอาหารหัตผลพร้อมไปด้วยปีสัมวิทายานความจริงปฏิปทานนี้เมื่อรับฟังแล้วก็คงอย่าจงจะฟังแต่เรื่องความดีที่ท่านผู้ใดทำแล้วจงลอกแบบความดีนั้นมาปฏิบัติ จริงจะมีผลเพราะว่าพวกเราไม่ใช่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงจะได้ทำอะไรให้สมเด็จได้โดยตนเองโดยไม่มีใครแนะนำไม่มีแบบไม่มีแผนพวกเราทั้งหมดที่เราเรียกกันว่าสาวกคือรับฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ลอกแบบลอกแผนเอาแบบเอาแผนที่ท่านปฏิบัติดีแล้วมาประพฤติปฏิบัติตามจึงจะมีผลฉะนั้นสำหรับพระเรว,วัตจัดว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทศพลมีปฏิปทาคนที่พวกเราเราพุทธบริษัทจะเพึงปฏิบัติตามดูตัวอย่าง ท่านรับฟังคําสอนเพียงคําเดียวเพียงครั้งเดียวท่านก็นําไปฝึกฝนตนเองพวกเราฟังกันวันละสามสี่ 3, ครั้งและบางทีก็มากกว่านั้นถ้าหากว่าเราจะพยายามฝึกฝนตนเองก็ดูบ้ว่าจะมีกําไรดีกว่าพริวัตตะเป็นไหนไหนวันนี้ขอต่อเรื่องมาวานนี้ ท่านกล่าวว่าลำดับนั้นนางวิสาขาจึงได้ถามบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่ไปที่บ้านของนางเพราะว่าปุภารามนี่นางวิสาขาท่านถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านอกจากจะสร้างถวายแล้วก็รับภาระทุกอย่างในการที่จะเลี้ยงดูพระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน เป็นอันว่าเวลาตอนที่ก่อนเที่ยงก็ดีหลังเที่ยงก็ดีนาวิสาขาก็ดีท้านาดวินิกาเศรษฐีก็ดีเวลาที่ไปวัดจะไปมือเปล่านั้นไม่มีราช้าก่อนเที่ยงก็นำพัตตาหารไปถวายพระสงฆ์เวลาบ่ายก็นำเพศสัตว์ที่บรรดาพระสงค์ทั้งหลายจะพึงฉันได้ไปถวาย มีเนยใสยเนคนน้ำมันน้ำพึ่ง,งน้ำอ้อยเป็นต้นพระววา,านามเป็นประสูดาบันนี่จริยาของประสูดาบันท่านเป็นอย่างนี้มีอารมณ์ละมีอารมณ์เมตตาอยู่ตลอดเวลาึมงกล่าวว่ามาบรรดาประสง์นั้นหลายไปฉันของเคี้ยวของฉันมีข้าวต้มและข้าวสวยเป็นต้น นามวิสาขาก็ได้ถามบรรดาพิสุทธิ์สมทันหลายเ้านั้นว่าพระคุณเจ้าผู้เจริญท่านนั้นหลายได้ไปที่อยู่ของพระเรว,วะตะเทระกับประสาสดาหรือเปล่านี่ความจริงสมันเลนเพื่ออายุเจ็ดปีแต่ถ้าว่าท่านได้บรรลุอลาตผลก็ถือว่าเป็นพระผู้ใหญ่คือเป็นพระเต็มตัวไม่ต้องสวดยาติกรรม เป็นพระเต็มที่แล้วก็เป็นพระเทระคําว่าเทระนี่แปลว่าพระผู้ใหญ่ทรงคุณคุณธรรมเป็นพิเศษข้าระอรหันต์นี่เขาย,ยกย่องกันแต่ความจริงไม่ยกย่องพระอรหันต์ไม่รู้ก็จะไปยกย่องใครเหมือนกันหรือจะยกย่องพระเทวทัตก็ตามบรรดาพิสุกแก่สองท่าน ก็ตอบกัน,นวิสาขาวโยมอาตมาไปมาแล้วไปด้วยกระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านนวิสาสเนกถามว่าพระคุณเจ้าผู้เจริญก็สถานที่อยู่ขเขาวเรวตัตเถระนั่นมีเป็นที่รื่อรลมน่าเป็นอยู่เป็นสุขสบายดีหรือมันดาดุงตาแก่สององค์ ยังได้บอกกับพันนางวิสาขาว่าที่อยู่ของท่านพริวตะนั้นเป็นสถานที่น่ารื่นรมจกมีแต่ที่ไหนพูดภาษาได้ไทยก็หาอะไรกันแม่หรืออะไรกันโยมโยมไอสถานที่เร่น่ารื่นรมของพระนเรวัตนั้นมันมันไม่มีรักก็ว่าอย่างนั้น ที่ตรงนั้นมันเต็มไปด้วยไม้เสียแกเป็นเต็มไม่ได้ฝากด้วยน้าบมก็ท่านบอกว่าเหมือนเหมือนกับที่อยู่ของเปรตมันรกรุงรังไม่ได้ฝากด้วยน้ำเป็นป่ารกชัดพระเรวัตก็อยู่คนเดียวถ้ามองดูสภาพกันจริงๆแล้วก็พระเรวัตจะมีสภาพเหมือนเปรตที่อยู่ในป่านี่ฟังฟังลุงตาแก่แกว่า ไม่แกว่าอย่างนี้นะดังนั้นในเวลานั้นก็ปรากฏว่ามีพระพิสุนุ่มสองรูปแล้วก็พาพวกเพื่อนเพื่อนมากันมารับข้าวต้มที่บ้านนางวิสาขาเมื่อนางวิสาขาถวายข้าวต้มและของเคี้ยวของฉันตามสมควรแล้วยึงได้ถามบรรดาพิสุนุ่มทั้งหลายเหล่านั้น มันาาไปสู่ท่างหลายแล้วนั้นก็กล่าวว่าท่านมหาอุบาสิกาสถานที่ที่พระราวัดอยู่เนี่ยจะพนาให้มันจบมันสิ้นแม้มันแสนจะยากเพราะว่าที่อยู่ของท่านถ้าจะเปรียบเทียบกันกันกบเทวสภาที่ชื่อว่าสุธรรมาก็เห็นจะเปรียบเทียบกันไม่ไหว มันสวยก็เทวสภาสิีกแม่นี่ท่านรู้จักเทวสภาไหมล่ะเทวสภาที่นางสุธรรมาส,สร้างไว้เอาชอบฟ้าไปชาบสร้างสวมที่บรรดาเทา่ากสกะสร้างสลากันไว้ไปปรากฏบนสวรรค์เช่นดาวดึงสเทวโลกเป็นที่ประชุมของเทวดาที่นั่นจัดว่าเป็นสถานที่มีความสวยสุดพง,งามเป็นกรณีพิเศษ แต่าว่าบรรดาพระหนุ่มทึ่เป็นสาวกขององ์สมเด็จพระบรมโลกเชษกลับพูดกับนามวิสาขาว่าที่คพมะเทระที่อยู่นั่นมันสวยยิ่งกว่าเทวสภาเป็นไหนๆคล้ายๆกับคนแต่งขึ้นริิท์ทว่าอย่างนัน้นในเวลานั้นท้ามาหาบาสิกาวิสาขาได้คิดว่าบรรดาพวก พิสุพวกที่มาครั้งแรกกล่าวไปอย่างหนึ่งคือรุงตาแก่สององค์ล้แก่พูดอย่างหนึ่งแกพูดบอกว่าที่อยู่ของพระเรวัตนั่นเหมือนกับสถานที่เปรตเป็นที่เปรตอยู่รกรุงรังสําหรับพิสุนหนุ่มพวกนี้ก็กล่าวอีกอย่างหนึ่งพูดว่าในสถานนี้เป็นที่รื่นรมมีความสวยสดางดงามดีกว่าทวสภา นายยังคิดว่าพิสุพพวกที่มาครั้งแรกคงจะลืมอะไรไว้แน่แล้วก็จะกลับไปเวลาที่พระเถระคลายฤิ์ออกเสียแล้วนี่นาวิสาขามีความเข้าใจเพราะว่าท่านเป็นพระสดาบันด้วยสัมผัสกับพระสงฆ์พระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาส่วนพิสุพวกนี้ จะไปในเวลาที่พระเถระกำลังแสดงฤทธิทรามิตรไรไว้เป็นที่สวยสดงดงามนางก็ไม่ได้โต้ตอบว่าอย่างไงเมื่อฟังพระน้งสองฝ่ายพูดนางก็ไม่ได้โต้ตอบไม่ไโต,ต,โต้เถียงไม่ได้แสดงความเห็นเห็นเอาทั้งนี้เพราะว่าอาศัยที่นางเป็นบัณฑิตคําว่าบัณฑิตก็แปลว่าผู้รู้ คนที่ทรงความเป็นประสูด,ดาบันก็เป็นบัณฑิตแล้วนั้นนางจึงคิดว่าเราจะทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ทรงเสด็จมาแล้วก็ในเวลาต่อมาไม่ช้านักเวลาครู่เดียวก็วปรากฏว่าบรรดาพิสุบรรดา พิสุสงฆ์ทั้งหลายแวดล้อมองค์สมเด็จพระจอมไตรบรุมศาสนาสเสด็จมาสู่เรือนของนางวิสาขาเมื่อถึงที่นั้นองค์สมเด็จพระพุกะวันก็ทสรงสเสด็จประทับนั่งเหนืออาัชานะที่เขาตกแต่งไว้แล้วนางวิสาขาจึงถวายของแด่องค์สมเด็จพระประทิตแก้วเปนพร้อม้รยบรรดาพระวิสุทิ์สงฆ์ทั้งหลายด้วยความเคารพ <c oughs> ในเวลาที่พระพุทธเจ้าฉันเสร็จบรรดาพระสงฆ์ฉันเสร็จนี่ท่านฟังแล้วก็ดูมัญญาิของคนที่ก็เป็นผู้ดีหรือว่าคนที่ก็เป็นบัณฑิตยอย่างนาวิสาขาความจริงนาวิสาขามีกิจที่จะาถามพระพุทธเจ้าแต่ก็ไม่ถามเวลาที่พระพุทธเจ้าฉันหรือว่าไม่ถามที่เวลาที่พระฉัน สำหรับชาวบ,บ้านก็เนี่ยจะมาโดนบ่อยดีไม่ดีกําลังกินข้าวแกบอกว่ากมาธุระแกมาทุกมาร้อนก็จะใช้เวลานั้นนั่นแหละนี่เราก็ไม่โทษว่าท่านผู้นั้นเสียแต่เราก็คิดว่าท่านลืมภาระไปว่าพระกําลังฉันข้าวนะตามพระวินัยก็ห้ามพระคุยเวลาฉันข้าวพูดกันไปบ้างคุยกันไปบ้าง นั่นแสดงว่าพระองค์นั้นไม่ใช่พระเพราะว่าไม่มีความเคารพในพระธรรมวินัยเวลาฉันข้าวนี่เขาไม่คุยกันแล้วก็ไม่อวดดีไม่อวดเด่นไม่อวดความมิเศษไม่ถ่มตัวไม่อะไรทั้งหมดเวลาฉันข้าก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจฉันพร้อมกันไปนั่นก็พิจารณาเป็นอาหารีปฏิโกรสัญญา นี่เป็นเรื่องของพระถ้าเวลาคุยกันในเวลากินข้าวเขาไม่เรียกพระ,ะเรียกคนเมาก็เมื่อคนเมาในที่นี้เขาเลยคิดว่าจะพูดไปทีว่าคนที่มีวิสัยนรกติดอยู่ในใจหรือว่าสภาพของใจเป็นสัตว์นรกพระประเภทนั้นและนักบวชประเภทนั้นจึงจะคุยกันในเวลากินข้าวและฉันข้าว เว้นแต่ว่ามีกิจที่มีความจําเป็นจริง,รงๆน,นั้นเป็นเรื่องหนึ่งต่างหากมเมื่อเวลาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จพัฒกิจแล้วนางจึงเข้าปวไปถวายบังคมองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วและยังกราบทูลถามเฉพาะว่าพันเตยพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาผู้เจริญพระผู้ทีเจยาวา้ค่า บัรดาดิพิสุที่ไปกับพระองค์บางพวกก็กล่าวว่าที่อยู่ของบริวัตเธระ,เ,ระเป็นป่ารกชัดไปด้วยไม้สแกบางพวกก็กล่าวว่าเป็นที่น่าจะเป็นสถานที่น่ารื่นรมที่อยู่ของบรวิวัติเท,ทระนั่นเป็นอย่างไรแน่พระพุทธเจ้าค่ะ ในลำดับนั้นอง์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ทรงสนับคำนั้นแล้วสมเด็จพระบัณฑีแก้วจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าอุปาสิกะดูก่อนอม,มาสิกาสถานที่ที่นั้นจะเป็นบ้านกน็ดีหรือว่าจะเป็นป่าก็ดี ในเมื่อพระรหัตทั้งหลายอยู่นาที่ใดในที่นั่นก็จัดว่าเป็นสถานที่รื่นรมทั้งหมดทั้งนี้ก็ว่าว่าพระรหัตปรารกเฉพาะพระธรรมวินยัยยะอยู่ในที่ไหนก็ตามพระรหัตทั้งหลายย่อมยังสถานที่นั่นให้เป็นที่น่ารื่นรมเพราะว่ามีอารมณ์อยู่เป็นสุข องเมื่อทรงตรัสอย่างนี้แล้วองค์สมเด็จพระบพิธีแก้วจึงในทรงตรัสเป็นพระพุทธภาษาิตว่าพระอระหันต์ทั้งหลายอยู่ณที่ใดเป็นบ้านก็ตามเป็นบาป,ป่าก็ตามจะเป็นที่ลุ่มก็ตามจะเป็นที่ดอนก็ตามที่นั้นเป็นภูไม่ประเทศที่น่ารื่นรมทั้งหมด นี่ขอบรรดาท่านนันหลายฟังแล้วก็จงคิดว่าสาวกขององค์สมเด็จพระธรรมสามิมิที่ประกอบพรก็ไธรรมถ้าอยู่ที่ไหนก็มีแต่วความสุขสบายจะอยู่มากด้วยกันสักเพียงใดก็ตามทีเรื่องร้ายย่อมไม่ปรากฏถ้าท่านผู้นั้นมีความรู้สึกว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบร,รมสุคต ใจความข้อน,นี้พระตกถาจารย์แก้ไว,ว้ว่าบรรดาพระราหันทั้งหลายย่อมไม่ได้กายยวิเวกในบ้านก็จริงนี่หมายความว่าถ้าพระรหันทั้งหลายอยู่ในที่พวงชนเขามีคนมากแต่ว่าท่านทั้งหลายไม่ได้กายยวิเวกหมายความว่ากายนี่มันไม่สงดได้ยินเสียงจอกจักจอแจอยู่ตลอดเวลาแต่ถึงกระน,นั้นก็นดี พระอาหารหันต์ทั้งหลายก็ย่อมได้จิตวิเวกแน่นอนคำว่าจิตวิเวกก็หมายความว่าพระอาหารหันต์ทั้งหลายถ้ามีจิตสงัดพืด่อเกิเลตลอดเวลาเรื่องความยุ่งภายนอกไม่มีความสําคัญจิตใจของท่านไม่ยุ่งไปด้วยนี่ฟังแล้วบรรดาท่านบิณฑษสมณเณรทั้งหลาย แล้วบรรดาอุบาสกุมบาสีกาทั้งหลายฟังแล้วจงจำจำและจงคิดคิดและปฏิบัติตามแล้วก็ทำให้ได้ด้วยว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามอยู่ได้กันมากก็ตามน้อยก็ตามจงอยู่ได้ความเป็นสุขตามที่ก็บอกว่าถ้ารักกันก็จงเกรงใจกันรักนั้นจึงจะถาวรน,นี่เป็นภาษิตโบราณ ที่พระพวกเราเราอยู่กับองค์นั้นก็ไม่ได้อยู่องค์นี้ไม่ได้อัติยาสายไม่ถูกกันถ้าความรู้สึกอย่างนี้มีเมื่อไหรจงเปลื้องผ้ากาสาวพัดออกจากกายเสียเพราะว่า,าการแสดงการเช่นนั้นเป็นอันว่าเราไม่ได้เคารพในประธรรมวินัยแล้วยังทำตนเป็นอันธพานอยู่ นี่ต่อไปพระเถรกรถาจายแก้วว่าเพราะอารมณ์ทั้งหลายเพราะว่าอารมณ์ของบรรดาพระหลานทั้งหลายมียประมาเหมือนกับของทิพย่อมไม่อาจที่จะทําจิตของพระหลานทั้งหลายเหล่านั้นให้หวันไหวได้เพราะเหตุเช่นนั้นพระเราหันท่านจะอยู่ในบ้านก็ดีอยู่ในป่าก็ดีจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าอยู่ในที่ใดทั้งหมดพระอรหันย่อมมีอารมณ์เป็นสุขตลอดเวลาเวนอันว่ามาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศเพียงย่อๆโดยใจความในพุทธภาษิตว่าพระอรหันต์ทั้งหลายอยู่ที่ใดจะเป็นบ้านก็ตามจะเป็นป่ายก็ตามจะเป็นที่ลุ่มก็ตามจะเป็นที่ดอนก็ตาม ที่นั้นเป็นภูมิประเทศสถานที่น่ารื่นรมทั้งสิ้นพระพุทธเจ้าเทศเพียงเท่านี้นเวลาจบพระธรรมเทศนาชนเป็นมากก็ได้บรรลุอริยผลทั้งหลายมีประโสูตาปฏิผลเป็นต้นนี่ฟังแล้วก็ช่วยกันคิดนะครับบรรดาพิสุสมณีนนทั้งหลายสมัยนั้นเน่ยเขาฟังคำสอนกันแต่เพียงย่อย เอวัาปัตติเจบอกว่าพระอระหันต์ทั้งหลายอยู่ที่ใดจะเป็นที่บ้านก็ตามเป็นที่ป่าก็ตามเป็นที่ลุ่มก็ตามเป็นที่ดอนก็ตามที่นั้นเป็นภูมิสถานที่น่ารื่นรมเขาฟังกันเพียงเท่านี้อย่างเร็วที่สุดเมื่อจบแล้วจุปธรรมเทศนาอย่างต่ำที่สุดชนเป็นมากได้บรรลุประโสดาปติผล และก็มีส่วนมากที่บรรลุถึงอรหัตผลท่านบรรลุกันได้อย่างไงเพราะว่าเวลาท่านฟังท่านก็คิดคิดว่าทําไมรพระอราหันต์อยู่ในป่าแล้วอยู่ในบ้านสถานที่เราชัดเป็นสถานที่น่าเรียนรม mm hmm. ก็เพราะว่าท่านมีอารมณ์ไม่เกาะอยู่ในภูมิประเทศและก็ไม่เกาะอยู่ในร่างกายไม่เกาะอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกว่าเป็นเราเป็นของเรา ถือว่าการทุกอย่างในโลกมันมีความเสื่อมมันมีการเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปสลายตัวไปในที่สุดมันเป็นของธรรมดาในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นว่าเป็นของธรรมดาเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นของไม่น่ารื่นรมไม่มีอะไรพิ่น่าขัดข้องใจเอาฟังไว้แล้วก็จำไว้แล้วก็ปฏิบัติด้วยนะ แล้วความจริงแบบเชื่อบับของเรามีมากกว่าที่พระพุทธเจ้าสอนตอนนี้ต่้งเยอะแต่ว่าเราทำกันได้หรือไม่แล้วก็ว่ากันไปไม่ใช่ว่าเฉยๆนะไคำว่าว่ากันไปก็หมายว่าถ้าทำไม่ได้แต่าอาดีกันไม่ได้ยังเข้ากันไม่ได้ก็สแสดงว่าอยู่ที่นี่กันไม่ได้ก็แล้วกัน นี่พูดอย่างนี้ไม่ได้ตั้งใจไล่ใครคนดีอยากได้คนชั่วอยากให้ไปแต่คนชั่วแต่รู้ว่าชั่วจริงๆไม่ไปก็จะใสให้ไปเหมือนกันเพราะที่ในเขตนี้เขาลงทุนกันเป็นสิบล้านเขาไม่ต้องการให้คนชั่วอยู่ให้คนดีอยู่นี่คุยกันต่อไปในเรื่องของบริวติวันนี้ก็ไม่จบบรโดอีกสมัยหนึ่ง บรรดาพิสุทั้งหลายคําว่าสมัยหนึ่งก็เวลาต่อมานั่นเองคือไม่ใช่เวลาเดียวนั้นหลังจากฉันข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วบรรดาพิสุทธั้งหลายนั่งสั่งสนท่านนากันว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายราอเหตุอะไรหนอแล้วครับบาลีบอกอะไรหนอแลพระศีวลีเถระ จริงเป็นผู้อยู่ในท้องมารดาถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันนี่หวยมันไม่ออกเจ็ดเจ็ดเจ็ดถูกนะ <c oughs> แล้วก็เป็นเพราะกรรมอะไรพระศรีวล,ลีจึงได้ไหม่ในนรกเพราะกรรมอะไรจรึงได้ถึงความเป็นผู้เลิศโดยลาบ และมียศเลิศอย่างนั้นก็หมายความว่าพระศิีลีเนี่ยเวลาจะออกจากท้องแม่เวลาแม่ตั้งท้องอยู่ในท้องถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันแล้วก่อนจากนั้นที่พระศรีลีจะมานะ่ะท่านกัน,นอนในนรกสิ้นการนานและก็มาเกิดขึ้นแล้วมาเป็นพระคราวไปป่าคราวนี้มีลาบมากเทวดาปรารบพระศรีวลีแต่ผู้เดียว เมื่อการทำบุญคราวนี้เราต้องการถวายหลวงปู่ศรีวลีหลวงพ่อศรีวลีของเราเท่านั้น <c oughs> แม่แต่องค์สมเด็จพระสงฆ์ท่านคือพระพุทธเจ้าไปด้วยเทวดาก็ไม่ได้ปรารบความจริงพระพุทธเจ้านี่ถ้าเป็นคนที่มีกิเลสเห็นใครเข้ามาบูชาลูกน้องมากกว่าตัวดี่หน้าคัรลูกน้องจะลำบาก ทั้งนี้พะอะไรเพราะก็ผ,ผู้พุกพี่กกจะอิจฉาเอาแต่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอย่างนั้นพระองค์ทรงยกย่องถ้ารูปสิทธิองค์ไหนดีก็ยกย่องว่าเป็นพระดีเป็นพระควรแก่การบูชาในดําดับนั้นเวลาที่บรรดาพิสุสงฆ์ทั้งหลายโดยทุนนากำลังปรารภกันว่าพระศรีวลี เป็นเพราะกรรมอะไรจรึงได้อยู่ในท่องแม่ถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันเป็นเพราะกรรมอะไรจรึงได้ลงไปในรในรกสิ้นกาลนานเป็นเพราะกรรมอะไรเวลาที่เกิดมานนี้จึงมีลาภมากจึงมียศใหญ่เป็นที่เคารพของเทวดาทั้งหลาย ในขณะที่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายคุยกันอยู่นั้นองค์สมเด็จพระพักกวันบรมศสสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับอยู่ในพระคันเดกุดีมหาวิหาร <c oughs> สมเด็จพระพิชิตามารฟังเสียงของบรรดาพระสงฆ์ด้วยที่ประสงตยานคือหูทิพย์คุยที่ไหนพระพุทธเจ้าก็ได้ยิน องสมเด็จประมหาหามมลหนึง่งใกล้จะเปลื่องความสงสัยขม่มบรรดาพิสุสโ์ทั้งหลายสมเด็จไปจอมไตรจรึงได้ทรงสเสด็จมาเมื่อสเสด็จมาถึงแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วโคตรทรงสเสด็จประทับอยู่ในคนส่วนข้างหนึง่งและยังถามบรรดาพิสุทั้งหลายว่าพิกเกวีดูก่อนพิสุทั้งหลาย พวกเธอกล่าวอะไรกันพวกเ,เธอพูดอะไรกันเมืม่อบรรดาิสุดนั้นไหลล,ลาวลั่นกลาบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้ากำลังปรารบเรื่องบุพกรรมของวาสีวัลีพระพุทธเจ้าข้าว่ามีความสงสัยว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ทรงเสด็จไปเยี่ยมพระเรวัตตะขาวนี้ปรากฏว่าพระศิวลีแสดงบุญญาธิการเป็นที่เรื่มใสข้ามรรดาเทวดาทั้งหลายก้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเกิดสงสัยว่าทําไมพระศิวลีมีบุญขนาดนี้ยังได้ต้องอยู่ในท้องมรรดาถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันก่อนจะมาก็ได้ตกนรกเสียก่อน เมื่อมาเป็นคนแล้วก็มาบีบุญใหญ่มีลาภมากเป็นยศศักด์มากข้าพระพุทธเจ้าสงสัยเป็นอันว่าเมื่อบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายกราบทูลอย่างนี้แล้วองค์สมเด็จพระบาทีิแก้วก็ทรงพยากรบุพกรรมของบระศรีวลีไว่เหตุที่พระศรีวลีจะต้องอยู่ในท้องแม่เจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันเป็นต้นมาจากคำกรรมที่เป็นอกุศลอะไรแต่ดูว่าบรรดา ท่านวิสุสมณีน,น,นำญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเวลาที่เราจะพูดกันมันก็หมดเสแล้วนี่เพราะเวลามันหมดสําหรับเรื่องนี้ก็ของดไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อเทนี้ไปก็จะนามาเรื่องราวในมหาสติปัฏฐานนสูตรมาพูดกับรรดาแต่พุทธบริษัทต,ต่อไปตามสมควรพอสมควรกับเวลา